สนุก
สมา
กติกาก็คือเรามีทั้งหมด 7 แผ่นป้ายค่ะ ด้านหลังแผ่นป้ายจะมีคะแนนลบ 60 แต่ว่ามีหนึ่งป้ายที่เป็น0แปลว่าไม่โดนลบนะคะ ตอนนี้ค่ะ ถึงแล้วเรียบร้อยจุด TC In ที่ 2 ที่เถ้าฮงไถ่ออนไลน์ Pic Post กติกาก็คือถ่ายรูปที่ประทับใจภายในบรรยากาศของเถ้าฮงไถ่ชื่นชอบจุดไหนก็ถ่าย ถ่ายอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องโพสต์ภาพลงไปใน IG หรือว่า Facebook หรือว่า Line ก็ได้ หลังจากนั้นติดแฮชแท็กไว้ที่ eTOYOTACLUB และก็แท็กเพื่อนให้ครบ 5 คน
หมายเลข8
ครั้งนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
งานนี้เราต้องชนะ
จะให้อุปกรณ์ไปเป็นโอ่งจานสีแล้วก็พู่กันนะครับ เราจะให้วาดรูปจะจับสลักขึ้นมา 3 ครั้ง ดูว่าตรงกับภาพที่พี่วาดขึ้นมาไหม ถ้าเกิดจับขึ้นมาแล้วตรงก็จะไม่เสียคะแนน
ภูเขา
มันมากประทับใจมาก
โตโยต้า Fielder นี่พัฒนาขึ้นมาได้ดีมาก
เต็มไปด้วยความหรูหราอเนกประสงค์สะดวกสบาย
ระยะเบรกสั้นไม่ได้ความรู้สึกรถนุ่ม
เบรกกระทันหันท้ายไม่ปัดสักนิดเลย
ขับขี่ปลอดภัยตลอดเส้นทาง
สุดยอดมากครับผม